การแข่งขันกีฬา
สนุกมากวันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศครับ ChangUChampionCup สองพันยี่สิบสาม ที่สองเดือนที่แล้วที่เราเจอกันที่มีมาริโอด้วยผ่านมาแล้วสองเดือนวันนี้เขาก็เอาทีมที่เข้าชิงอ่ะหนึ่งทีมไปอังกฤษกับมาริโอแล้วก็มีผมด้วยใช่ครับก็ได้ทีมแชมป์ละทีมมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีใช่ครับ
เห็นหน้าตาทีมแชมป์เป็นไงบ้างเราจะต้องไปกับเขาด้วยไป
ก็น้องๆ เอฟ ซี หมดเลยทีมแชมป์นะเขาบอกว่าก่อนเตะบอลนะเขาดูคลิปผมกันอยู่น้องๆทั้งนั้นพี่น่ารักครับพี่ใช่ครับเดี๋ยวก็ไปอังกฤษด้วยกันครับ
เตรียมตัวยังไงจะไปอังกฤษจะไปกับน้องๆเนี่ย
อย่างแรกต้องไปทำวีซ่าก่อนพี่ ไม่มีวีซ่าตอนนี้ไม่มีวีซ่า
มันจะไม่ผ่านไหมล่ะ
ต้องไปทำวีซ่าก่อนอย่างแรกเลยอะใช่พี่
แล้วคู่หูเราไปไหนเนี่ยมาริโอไปไหน
มาริโอมาริโอน่าจะไปออกรถขับรถอยู่ปากใต้ป่ะเห็นเขาแชร์คลิปมาริโอไปขับรถอยู่แถวยะลาอะไรอะน่าจะอยู่ยะลามาไม่ทันนะวันนี้
อันนี้คืออวยพรน้องๆหน่อยที่จะไปวันนี้ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอยากจะอวยพรอะไรไหมฮะ
ครับก็อวยพรน้องๆนะครับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับเดี๋ยวก็ไปกับผมกับพี่โอนะครับก็ดูแลอย่างดีอยู่แล้วไม่ได้ไปแบบว่าแค่
น้องดูแลเราเราดูแลน้อง
ให้น้องดูแลเราพี่ให้น้องมาเลี้ยงผมด้วยไม่ใช่เดี๋ยวจะพาน้องๆเที่ยวแล้วก็เที่ยวกับพี่โอด้วย
เที่ยวอะไรบ้างเที่ยวอะไรบ้าง
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปทีนึงอ่าแต่ต้องดูพี่โอก่อนไม่รู้เขายอมไปเปล่า ใช่ครับพี่
มาที่เรื่องเรานะ
ครับ
เอา
ไม่ไม่พี่ขายบ้านนั้นผมอำ
เออนั่นแหละ
ขายบ้านนั้นผมอำพี่
อำไปเอามากันแทบจะกลายเป็นเรื่องจริงแล้วนะ
ผมอำแล้วก็เขาไปทำข่าวมีคนทักมาด้วยเต้นรถก็ทักมาขอซื้อรถอ่าเต้นรถมาทักมาขอซื้อรถแล้วขับรถไปล้างหน้าหมู่บ้านที่ที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันน่ะเขาก็เดินมาถาม ว่าจะขายเหรอขายเท่าไหร่เขาก็ถามเขาคิดว่าจริงยังยังพี่
เป๋บ้างไหมเขาถามเยอะๆเนี่ย
ถ้าเขาให้กำไรขายนะ แต่ไอเนี้ยแต่พูดกันถ้ารถอะขายเลยตอนนี้
เออ
อ่ะไอ้พูดจริงละแต่ว่าอย่ากดราคาผมเยอะเพราะเต็นท์เขาทักมาเขากดราคาไงใช่พี่
แล้วบ้านอ่ะบ้านก็มีคนทักมาซื้อเหรอ
บักเออทักมาซื้อเขาไม่ได้ทักพี่แต่ว่าบังเอิญเจอที่ร้านล้างรถเขาอยู่หมู่บ้านเดียวกับผมไงเขาก็ถามว่าขายไหมจะขายขายกี่บาทผมก็เลยบอกว่ายังไม่ขาย
แล้วทำไมเราถึงไปอำเล่นมันจุดกำเนิดมันเกิดจากอะไรถึงไปพูดเล่น
คือเอาเอาได้ได้พี่เซฟานมาพี่
สวัสดีครับ
กำลังพูดเรื่องขายบ้านอยู่พี่เซฟาน
จริงเหรอ
ซื้อบ้านผมไหมล่ะ
ไม่เอา
เอาไหม
ไม่เอาฮะ
ไม่คือเรื่องของเรื่องมันคือจากแบบว่าถ่าย YouTube แล้วเขาถามว่าในบ้านผมขายอะไรมั่งผมก็เลยบอกว่าผมขายได้หมดเลยเพราะผมไม่คนไม่ยึดติดนะพี่
อ่า
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์เรื่องจริงถ้าเมื่อก่อนมีตังค์แต่ช่วงนี้เงียบๆเงียบๆใช่ครับพี่เออ
ยกเว้นน้องหมาเนาะที่ไม่ขาย
ขอได้ไหม
ฮะ
น้องหมา
อะไรนะ
ขอได้ไหม
จริงเปล่า
จริง
ได้เลยพี่เอาเลยเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่ดูนะพี่ต้องสัมภาษณ์กับพี่นักข่าวนะ
โอเคได้
เออ
สัมภาษณ์เราก่อนตอนนี้สัมภาษณ์เราก่อนเอออ่ะขายบ้านขายบ้าน
ได้พี่พี่ก็ยืนเป็นเพื่อนเพื่อนผมก่อนนะ
นี่ที่รายรายได้เราตกขนาดรู้สึกว่าเอ้ยทำไมรายได้เราน้อยลงขนาดนั้นเลยเหรอ
คือจริงๆมันก็ไม่ได้น้อยลงเยอะพี่แต่ว่าเมื่อก่อนลูกค้า YouTube เยอะไงแต่ว่าช่วงนี้มีมีหลายแพลตฟอร์มไง
อืม คู่แข่งเยอะ
มีใช่พี่แต่พี่เซฟานนะเขาทำ YouTube ลูกค้าก็ทุกคลิปเลยนะผมดูอยู่แต่ของผมมันไม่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 ค่อยมี
เออ
ไม่ค่อยมีช่วงเนี้ย TikTok อะไรเงี้ยก็คนไปจ้างคนอื่นทำเยอะไง
เออเพราะอะไรเราเคยคิดไหมเพราะอะไรทำไมคนถึง
เรา ยอดวิวเราน้อยลงไง
เราเปลี่ยนคอนเทนต์หรือเปล่า
อะไรพี่
มันไม่แรงเท่าเดิมหรือเปล่า
คอนเทนต์คอนเทนต์เราไม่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 ค่อยมีผู้หญิงมา
บางคลิปก็มาบางคลิปก็ไม่มาไงเออก็เลยต้องปั้นใหม่ปั้นใหม่อยู่
อ่ะกลับกลับมาเมื่อกี้จุดกำเนิดที่เราไปอำเล่นว่าขายบ้านนี่มันเกิดจากอะไรนะเมื่อกี้ยังไม่ได้คำตอบ
ใช่ อ๋อมันเกิดจากแฟนแฟนเก่าแฟนเก่าที่ไม่ใช่ก้อยอะ
เออ อ่าอ่าอ่า
แฟนเก่าอะ เดีย
เล่าเลยเล่าเลย
เขามาที่บ้านพี่สเตฟานยืนไม่เพื่อนผมผมก่อนนะ
อ่า เออเอออ่ะให้กำลังใจไปก่อน
กูยืนเพื่อมึงหลายครั้งแล้วเนี่ย
เขามาแล้วเขาก็เห็นตุ๊กตาผมเยอะเขาก็เลยถามว่าขายไหมตุ๊กตา
เออ เออ
ผมก็เลยบอกว่าผมไม่ได้ขายแค่ตุ๊กตาผมเป็นคนไม่ยึดติดอยู่แล้วผมมาขายได้หมดแหละ
อ่า
จะเอาบ้านจะเอารถอะไรก็
ได้หมดเลย
ทักมาใช่ครับพี่
ก็ไม่คิดเนาะ
ใช่แต่คนคนคิดว่าจริง
เออ
เราพูดเล่นคนคิดว่าจริง
ก็ไม่ไม่น่าเชื่อว่าคนมันจะเชื่อถือเราขนาดนั้น
ก็จะไปพูดดีๆคนไม่เชื่อแต่พูดเล่นๆคนเชื่อไง
เออ
เออ
อ่ะเราพูดถึงเมื่อกี้พูดถึงเรื่องแฟนเก่า
ครับพี่
ที่เราพาพาแฟนเก่ากลับไปบ้านในรอบสามปีใช่ไหมเออยังไงทำไมมันกลับมาโคจรเจอกัน
อ่า คือ คือแฟนคลับเขาขอก่อนพี่
อ๋อ
แป๊บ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 
ตามไปเลย
เออเออ
ได้พี่คือ
กูอยากฟังเหมือนกันเลย
ได้ได้พี่คือแฟนคลับเขาขอว่าเอามาออกหน่อยเพราะว่าเขามีเป็นผู้มีพระคุณกับผมไง
เออ
ตอนเริ่มทำช่องใหม่ๆเนี่ยแฟนเก่าเขาก็ช่วยทำช่องแบบใช้มือถือถ่ายอะไรเงี้ยพี่เราก็เลยเชิญแฟนเก่ามาออก
อ๋อ
มาอะไรเงี้ยพี่เป็นเพื่อนกันเฉยๆครับพี่
ก็คือยังคุยติดต่อกันได้ปกติ
ก็คุยติดต่อกันได้พี่ก็เป็นเพื่อนกันครับ
อ่าเออเออแล้วเขากลับมาคือมันเป็นคอนเทนต์แหละถูกไหม
ใช่พี่ คอนเทนต์พี่ถ่ายรายการผมก็ถ่ายช่องผมเขาก็ถ่ายช่องเขาพี่ collab กันครับ
ไม่มีแบบ ยูเทิร์น return
โอ้ไม่มีพี่เขาก็มีแฟนดีแล้ว
เออ
แฟนเขาดีกับผมเยอะ
เอาแต่ก็มีแฟนใหม่ไปแล้ว
แฟนเขาดีกับผมเยอะ
เขาได้ดิบได้ดีไปละ
แฟนเขาได้ดีได้ดีดีดีกับผมเยอะ
แล้วมาทำงานกับเรานี้แฟนเขาไม่กังวลเหรอนิกกี้
มันไม่มีอะไรพี่เพื่อนไงเออออกกล้องไม่มีอะไรไง
เออ สงสารสงสารตัวเองไหมหรือยังไง
มันก็ไม่สงสารพี่มันก็เพลินๆอ่ะ
เออเพลินๆยังไงอะไรเพลินๆเออเอออ่ะแล้วเขาเขามีถามไถ่หรือไหมเพราะเห็นข่าวข่าวเราอะไรเงี้ย
มันก็เรื่อยๆมันก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะ เออ เขาก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรผม ใช่พี่เขาก็ชิวๆอ่ะเออ
เออ
กระแสกระแสแฟนคลับเป็นไงบ้าง
ครับพี่
กระแสแฟนคลับ
ก็ดีนะพี่ยอดวิวเยอะกว่าไทยเองอ่ะ ใช่พี่
อ๋อ
ผมไม่เกือบได้ไม่ถึงล้านมานานแล้วมั้งเขามาในเกือบถึงล้านละใช่พี่ก็ดีกว่าถ่ายคนเดียวอ่ะ
เออ มีด่าไหมมีด่าไหมมีคนด่า
ไม่ค่อยมีด่าพี่ส่วนส่วนใหญ่คนเขาไม่ค่อยด่าแขกช่องผมหรอกเขาจะด่าผม
เออ เออ
แฟนคลับผมอ่ะเขาจะด่าแค่ผมแต่กับแขกผมเขาไม่ด่า
เออ อ๋อ
ใช่ครับพี่
ยอดวิวลดเยอะๆเครียดไหมเรา
แรกๆก็เครียดพี่ตอนนี้เริ่มปลงละ ชินละ
ทำไมมันทอยถึงปงได้
มันก็เนี่ยแหละช่องเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้แบบน้อยถึงขนาดแบบหลักหมื่นนะพี่ก็ยังแบบสองแสนสามแสนแต่พี่ฟานนะเยอะ
ไม่ไม่เยอะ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 
พี่ฟานเยอะกว่าพี่ได้กี่แสน
สองสามแสน
เออก็พอๆกันพอๆกันพี่
เหนื่อยเหนื่อยไหมที่ในการปั้นคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์เพื่อเราฟัง
เหนื่อยพี่แต่มันเลิกทำไม่ได้ไงถ้ามันเลิกทำมันก็ว่างอ่ะผมไม่ชอบว่างไงชอบมีงานทำไงเออ
อืม
ลูกค้ายังเข้าอยู่นะ
ลูกค้ายังเข้าอยู่เยอะ
ลูกค้าขอให้เข้าหน่อย
เออ
ใช่พี่ขอให้เข้าหน่อย
เหลือเหลือกี่ตัวตอนนี้หรือว่านานๆทีถึงจะเข้ามา
โล่งเลยจ้า
เหรอ
ก็เลยขายไงคะ
อ๋อรายการเราโล่งหมดเลยเหรอทุกรายการเลยเหรอ
โล่งเลยแต่ติดเข้าได้เข้าได้เหมือนเดิมเออ
เออลดราคาไหมล่ะ
ลดได้ก็ติดต่อมาสิ
เออ
เออ
คนกลัวแพง
ฮะ
เราคนกลัวแพง
ไม่แล้ว ตอนแรกแพงตอนนี้ไม่แพงแล้ว
เออ แล้วตอนนั้นเราไปแพงทำไมล่ะ
เอาแอคไงดังไง
เออ
ดังก็แพงสิ
เขาก็ปากต่อปากกันหรือเปล่า
ไอช่วงนี้เริ่มลงก็เดี๋ยวลดได้
อ๋อโอเค
หาอะไรเสริมมาเพราะบ้านก็ต้องผ่อนรถก็ยังต้องผ่อนอะไรเงี้ย
เออรถก็ต้องยังมี
เออ
คือตอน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 นี้มันก็ยังพออยู่พี่ มันก็ไม่ได้แบบว่าลำบากมากพี่แต่ว่ามันก็แค่อาจจะแบบว่าไม่ได้มีเงินเพิ่มอะไรเงี้ยพี่เพราะว่ามันก็จ่ายค่ารถค่าบ้านหมดอะไรเงี้ยพี่ก็ทำงานเพื่อค่ารถค่าบ้านอ่ะ
เออ
ก็จะเห็นว่าไปออกรายการเยอะขึ้นปกติรายการไม่ค่อยได้ออกไงตอนนี้ก็รับละหมื่นนึงก็รับแปดพันก็รับละ
อ๋อ เออ เดี๋ยวนี้ไม่ยิงแล้ว
ไม่ยิงละ
เออ
ตอนแรกแอคไงไม่รับเลย
พวกแบบว่าถ้าเป็น เอ็ม เอ็ม ซี แล้วก็รับหมดแล้วตอนนี้
ใช่แต่เมื่อก่อนไม่เอาเลย
อ่า
แต่ตอนนี้งานอะไรก็ได้
อ๋อตอนที่เป็นยูทูบเบอร์มือหนึ่งนั่นคือคอชูคอเลย
โอ้โหชูคอเลยลูกค้าคุยด้วยเนี่ยไปผ่านคนอื่นก่อน
เออเออ
อ่าแต่ตอนนี้ติดต่อลดราคาได้เลย
เออ
นิกกี้คะ ล่าสุดเหมือนแบบมีคนแบบไปจับคู่อีกแล้วกับโกลัน
ครับพี่ อ๋อน้องรันนะพี่
เออ
น้องรันเนี่ยเป็นเด็กฝึกงานพี่
เออ
เป็นเด็กฝึกงานคือผมมาเปลี่ยนแนวคิดใหม่คือตอนแรกอะเด็กฝึกงานเนี่ยเขาจะอยู่เบื้องหลังใช่ไหม
เออ
แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาแบบว่าเด็กฝึกงานมาออกกล้องทำคอนเทนต์แทนแล้วบังเอิญว่าคนชอบใช่พี่แค่นั้นเองครับพี่
หลายคนจับเชียร์เลยแบบ
คนเขาก็เชียร์พี่เขาก็เห็นผมโสดไงคือเขาก็ไม่ได้เชียร์โกลันคนเดียวหรอกถ้าผมไปเล่นกับใครอะถ้าผมโสดเขาก็เชียร์ให้ผมจีบหมดละ
เออ
ประมาณนั้นนะพี่อ๋อเราเล่นกับรถเหรอรถไปได้นี่เป็นแฟนคลับผมมานานแล้ว สิบปีแล้วรถอะ
แต่น้องเขาก็บอกว่าสเปคเขาก็คืออายุมากกว่า หลายคนก็บอกเออเป็นเรา
ใช่ ใช่ครับพี่แต่ว่าบอกความจริงก็คือตอนนี้ยังไม่อยากมีแฟนพี่เออเพิ่งเลิกเองอะ
ดูแลตัวเองให้รอดก่อน
แต่เจ๊เขาเปิดตัวแฟนแล้วนะเขาเลิกแป๊บเดียวเขาเปิดตัวแฟนเลยนะเจ๊กอะ
เพื่อนเราเขาเปิดตัวแฟนแล้วนะ
ไอ้แจ็คเหรอ
เออ
มันเพิ่งมันฉีดน้ำหอมมันเลยเปิดตัวแฟน
อ๋อถ้าไม่มีน้ำหอมมา
ก็เอาไปดูคลิปมันสิมันฉีดน้ำหอม
เออ
เลยเปิดตัวแฟนแจ็คแฟนฉันน่ะ
เออ
ลูกค้าเข้าเขา
ลูกค้าครับอ๋อ
โอเค โอเคโอเคอ่ะอินเสิร์ตจ้า
ใช่ครับพี่ นะครับ